สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ และในวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยวันสำคัญในเดือนกรกฎาคมอีกหนึ่งวันนะคะ คือวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนั่นเองค่ะ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ นะคะ ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ถือว่าเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันเลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักวันสำคัญวันนี้กันเลยค่ะ
พระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่สิบ ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ รัชกาลที่สิบ แห่งราชวงศ์จักรี โดยมีพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีพระนามย่อว่า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระราชโอรสเพียงพระองค์เดียวของในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงพระราชสมภพในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ในปัจจุบันพระองค์ทรงมีพระชนมายุ หกสิบเก้า พรรษา
ค่ะ เพื่อเป็นการสรุปให้เด็กๆได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมของทุกปีนะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่ สิบ นั่นเองค่ะ ซึ่งในปีนี้ท่านทรงมีอายุครบ หกสิบเก้า ปีแล้วนะคะเด็กๆ ค่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปขณะเด็กๆทำกิจกรรมที่บ้านนะคะ ส่งลงในไลน์กลุ่มห้องเรียนของเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ คุณครูแวว คุณครูแนน รอชื่นชมผลงานที่สวยๆของเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแววและคุณครูแนนก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ